คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้กับหลานน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีคุย
คุณลิกัปตันผมค่อนข้างกังวลในการที่เราจะไปหาเรียนที่ไหนดี ไหมส่วนหนึ่งผมคิดว่าคงเรียนด้วยตัวเองเพราะสามคนนี้แรงบันดาลใจ อ่าผมจริงๆที่เรียนด้วยตัวเองใช่คุณอิกัปตันคืออย่างนี้ แต่คุณอิกัปตันต้องต้องนึกนึกก่อนนะครับว่าอ่า การที่เราการที่เราจะเก่งขึ้นนะฮะการที่เราจะเก่งขึ้นน่ะมันเก่งขึ้นมาจากการถูกสถานการณ์บีบบังคับ ผมยกตัวอย่างนะฮะ ขอโทษนะ <coughs> ยกในการบีบบังคับยกตัวอย่างสมมุติว่าผมต้องการเคลื่อนที่จากจุดเนี้ย ไปแฟชั่นไอแลนด์นะ ถ้าผม ไม่ได้มีเงื่อนไขกับการการการเดินทางเนี่ยผมจะไปด้วยวิธีไหนก็ได้ผมจะเรียก Grab ก็ได้ผมจะเรียกเรียกแท็กซี่ก็ได้ผมจะขับรถไปเองก็ได้ ผมจะอ่า ผมจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือผมจะเดินไปขึ้นรถเมล์สองแถวต่อแล้วไปปากซอยไปถนนใหญ่แล้วขึ้นรถเมล์ก็ได้ อันนั้นเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีกฎกติกากฎเกณฑ์เพราะว่ามันไม่ใช่การแข่งขันไม่ใช่งาน มันไม่ใช่งานมันไม่ใช่มันไม่ใช่การที่ การที่ทำเป็นอาชีพหรือว่ามันไม่มีมันไม่เงื่อนไขคือว่าไม่มีเงื่อนไขแต่ถ้าเกิดผมไปอีก step หนึ่ง ผมเคลื่อนที่จากที่ตรงนี้ไปแฟชั่นไอแลนด์ ด้วยการแข่งวิ่งมาราธอน ฉะนั้น ผมจะต้องวิ่งเท่านั้นแล้วถูกไหมผมจะขึ้นรถแท็กซี่ไม่ได้แล้วผมจะขี่รถไปไม่ได้แล้วฉะนั้นผมก็จะถูกบีบว่าผมต้องวิ่ง อ่ะถ้าผม อยู่ในสนามแข่งการเดินเร็ว จากตรงนี้ไปแฟชั่นไอแลนด์ ผมต้องเดินเร็วอย่างเดียว มันก็จะถูกบีบอีกโอ้โหวิ่งก็ไม่ได้เดินอย่างเดียวโห เดินมันก็ไม่ได้เร็วมากแล้วกว่าจะถึง นึกออกไหมฉะนั้นเหมือนกันเลยฮะการเล่นดนตรีเนี่ย ทุกคนจะเคยได้ยินหมดว่า <coughs> เฮ้ยซ้อมไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย ทำวงเล่นนะอ่าแล้วก็ไปเล่นวงเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันไปอยู่ในอีกสถานการณ์หนึ่ง <coughs> การเล่นวงเนี่ยมันมัน เขาเรียกเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีการบีบบังคับมากขึ้นจากเดิม อย่างเช่น อย่างเช่นเราเราเล่นเราเล่นเราเล่นกีตาร์ เราเล่นกีตาร์เราอยู่บ้านคนเดียว เอ้ยกูจะเล่นเพลงอะไรดีวะ เอ้ยแกะเพลงนี้ดีกว่า อ่าสมมุติว่าแกะ Stick with the Blue ดีกว่าตีดีดีดีตีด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 ีตีดีดี เออเบื่อแล้วเพราะว่าท่อนคอร์ด ท่อนคอร์ดเนี่ยไม่อยากเล่นไม่เท่ อ่ะพอแล้วก็เล่นโซโล่กลางตีดีดีดีตีดีดีตีดีดีดีพอโซโล่กลางเสร็จ คอร์ดต่อเราไม่เล่นอ่ะเล่นตอนโซโล่ท้ายตีดีดีเราก็จะได้เราก็จะเล่น Stick with the Blue ไม่ได้ไงนึกออกปะเราก็จะได้อยู่แค่เนี้ยแต่ถ้าถามว่าถ้าเราไปเล่นกับ band เฮ้ย band บอกเฮ้ยเฮ้ยเบนซ์มึงแกะ Stick with the Blue มา เราจะแกะแค่ท่อนโซโล่ไม่ได้เว้ยเราต้องแกะคอร์ดด้วย เพราะเผลอเพลงมีประสานไหมเราก็ต้องแกะ เฮ้ยยังไงดีก็ต้องเรียนรู้ไปกับเพื่อนก็ต้องมีเงื่อนไขเฮ้ยเล่นยังไงไม่ให้รกเล่นยังไงให้ sound มันออกมาแบบนี้เข้ากับ band อะไรเงี้ยมันจะมีเงื่อนไขถูกป่ะ ฉะนั้นมนุษย์เรามันจะเก่งมาจากการที่ถูก ถูกบีบอะ หมายถึงว่าถูกถูกถูกเงื่อนไขอะในการบีบ เหมือนเหมือนที่คุยกับไม้อะถ้าถามว่าถ้าทำบะหมี่ไม้ขายบะหมี่เนี่ยฮะ ทำบะหมี่กินเองเนี่ยให้อร่อยนะไม่ยากนะเว้ย ไม่ยากมึงชอบอะไรมึงก็ไปซื้อเอาดิกี่ร้อยกี่พันกี่แสนก็ได้มีตังก็จ่ายไปหมูคุโรบุตะอย่างดีอะไรก็ได้ทำมาอย่างดี ก็กินก็อร่อยแต่ว่าเวลาทำขายปุ๊บเนี่ยมันมี cost มีราคากำหนดขายจานบะหมี่ถ้วยละร้อยไม่ได้แล้วอ้าวเวรกรรมกูใช้คุโรบุตะอย่างดีไม่ได้อะไรเงี้ยสมมตินะ เราก็ต้องไปใช้หมูธรรมดาแล้วทีนี้กูต้องทำยังไงอะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยในราคาราคานี้แล้วคนกินได้อะไรเงี้ยใช่ไหมนั่นเนี่ยเนี่ยมันมันคือถูกบีบฉะนั้นคนที่พอพอเป็นเปิดร้านปุ๊บมันก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมอ่าเก่งขึ้นแบบ แม่งโหมีถูกบีบเงื่อนไขบีบฉะนั้นฉะนั้นผมผมอยากจะบอกทุกคนเลยฝากทุกคนเลยคือถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเราเล่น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 ดนตรีได้ประมาณนึงแล้วแล้วแล้วเบื่อหรือว่ารู้สึกว่าตันเนี่ย อาจจะไม่ต้องไปเรียน คือหา band ทำ band หรือถ้าไม่มี band ในในยุคนี้คุยคุย inbox คุยมากับผมก็ได้ ถ้าเล่นได้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปแจมได้ จริงๆผมให้พาทุกคนไปแจมได้ตอนนี้มันมีที่ที่ให้มันแจมที่ให้แจมเนี่ยมากกว่าตอนสมัยที่ผม หัดเล่นบูอีกเยอะ ตอนนี้มีที่แจมเยอะ ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าการไปแจมมันมันคือการแบบ มันคือการแบบโอ้โหเหี้ยกูต้องไปโชว์เก่งแล้วโอ้โหแม่งคนมาเล่นอ่ะ <coughs> กากๆทั้งนั้นเลย ฝรั่งเงี้ยส่วนใหญ่หมายเป็นพวกฝรั่ง คนใดก็มีบ้างเขาไม่ได้เก่งเลยแต่เขาว่าแบบเอ้ยเขาเขาฝึกตรงนี้มาแล้วเขามาเสร็จปุ๊บ พอเสร็จมาปุ๊บก็เฮ้ยมาเสร็จพอบาร์ปิดก็นั่งคุยกันอ่าเฮ้ยตรงนี้เล่นอย่างนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันเนี่ยมันแม่งคือโรงเรียนที่แม่งแบบในฝันของผมเลยเว้ย ผมแม่งโคตรอยากจะทำแบบแม่งอยากจะทำแบบที่แบบคือสอนแล้วแล้วแม่งแล้วแม่งต้องแบบมันต้องเล่นด้วยอ่ะเออมันต้องเป็นอย่างนั้นนะมันไม่ใช่แบบว่าสอนแต่มันไม่ได้เล่นอ่ะคือ อะไรเงี้ยผมจะชวนทุกคนไปหมดว่าเอ้ยเฮ้ยเล่นได้เท่านี้แล้วผมจะบอกเลยเฮ้ย เล่นเล่นได้เท่านี้แล้วเฮ้ยมาแจมกันวันนี้นะวันนี้นะอะไรเงี้ยผมจะเอานักเรียนไปแจมตลอด นะมันต้องมันต้องออกไปเล่นแล้วทีนี้มันก็จะมีพอมีเงื่อนไขในการบีบบังคับปุ๊บแล้วคุณจะเก่งขึ้นอ่า
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ